สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดวงดีกับเลขเด่นนะคะ วันนี้เป็นวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ทางช่องดวงดีกับเลขเด่นก็มีแนวทางบนล่างมาให้เบิ่งเนาะค่ะ เป็นแนวทางของอาเปาเนาะค่ะ คลิปนี้ ทางช่องกะเป็นช่องน้องใหม่เนาะค่ะ จังใดกะขอฝากกดติดตามผลงานไว้นำแน่เนาะค่ะเนาะ อาเปาก็ให้เป็นแนวทางบนล่างมาเด้อจ้าอาเปานี่เพิ่นก็เป็นนักคำนวณตัวเลขเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ได้ส่งแนวทางมาให้ทางช่องดวงดีกับเลขเด่น อ่าเอามาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องก็ขอขอบพระคุณอาเปาแล้วก็ เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะมาค่ะเฮาไปเบิ่งกันค่ะว่าแนวทางของอาเปานั่นสิเป็นตัวใดแน่เนาะค่ะก่อนจะไปรับชมรับฟังแนวทางของอาเปานั่นก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนี้เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ แนวทางของอาเปาเป็นแนวทางบนล่างไม่ต้องกลับนะคะ ก็มีเจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดห้า เจ็ดเก้า เก้าสอง เก้าห้า วิ่งบนล่างนะคะเจ็ดกับเก้า แคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่งเลยเด้อค่ะ นี่แหละค่ะ เป็นแนวทางของอาเปาเพิ่นส่งมา ลง ช่องดวงดีกับเลขเด่นงวดนี้เป็นงวดแรกเนาะค่ะเนาะ ทางช่องดวงดีกับเลขเด่นนี่ก็เป็นช่องน้องใหม่เนาะค่ะ ที่ เอาผลงานมาให้เบิงทางช่องก็สิหาอาจารย์หาเซียน หรือ นักคำนวณเก่งๆมาให้เบิงในคลิปต่อๆไปเนาะค่ะเนาะจังใดก็ฝากผลงานของช่องเอาไว้ในเด้อค่ะเด้อไว้ถ้าเบิ่งเป็นแนวทางก็ได้ค่ะ นี่แหละค่ะ แนวทางของอาเป้าเนาะค่ะเนาะแคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่งเด้อค่ะ ชอบก็จัง เอาไปจัดเนาะค่ะว่าชอบกับพันๆไปสะก่อนเป็นคลิปแรกของอาเป้าค่ะ เป็นชุดแรกที่เอามาลง วิดีโอนี่ก็เป็นวิดีโอแรกของอาเปาบ่มีผลงานอีหยังเด้อค่ะ เพราะว่าช่องเฮาเป็นช่องน้องใหม่ งวดที่สองของทางช่องเนาะค่ะเนาะนี่แหละค่ะ ฝากผลงานไว้นำแน่เนาะค่ะเนาะก็ขอขอบพระคุณ เอฟ ซี จ้าที่ ให้การรับชมรับฟัง ช่องดวงดีกับเลขเด่นเนาะค่ะเนาะเป็นสูตรหวยคำนวณบน ล่างไม่ต้องกลับเนาะค่ะของอาเปานี่แหละค่ะ นี่ล่ะค่ะ เป็นผลงานของอาเปานะคะ งวดนี้เป็นงวดแรก คลิปนี้เป็นคลิปแรก ทางช่องกะบ่ทันได้มีประวัติ หรือว่าบ่ทันได้มีผลงานมาให้ชมเนาะค่ะเนาะว่าผลงานของเพิ่นที่ผ่านมาแล้วเป็นจั่งใด แต่เพิ่นกะที่คุยกันนั่นก็ผลงานเพิ่นก็ค่อนข้างดีเนาะค่ะก็ตามสูตรเนาะค่ะ เลขก็มีเข้ามีหลุดก็ถ้าผู้ใดสนใจอยากติดต่อสอบถามสูตรกับเพิ่นเนาะค่ะ นี่เนาะค่ะ เบอร์โทรของอาเปาค่ะ ก็มี ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม เจ็ด สาม เจ็ด สาม เก้า สี่ เนาะค่ะเนาะ อีกเทื่อนึงนะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม เจ็ด สาม เจ็ด สาม เก้า สี่ เป็นเบอร์โทรของอาเปาเนาะค่ะเนาะ โทรหาเพิ่นได้เลยเด้อค่ะ ติดต่อสอบถามเรื่องสูตรคำนวณ สูตรหวยบน สูตรหวยล่างเนาะค่ะเนาะก็ลองติดต่ออาเปาเบิ่งคันสนใจ ค่าสูตรเพิ่นเดินดี ถ้าบ่อยากติดต่อก็ติดตามช่องดวงดีกับเลขเด่นไว้จ้ะกดติดตามไว้ ทางช่องก็จะไปเอาแนวทางนำอาเปาน่ะล่ะค่ะมาให้เบิ่งงวดนี้ก็เป็นงวดแรกเนาะค่ะชมๆไปซะก่อนเด้อค่ะ เบิ่งกันไปซะก่อนงวดแรกบ่ทันได้มีผลงานอีหยังมาสู่จอ เพื่อสิมาเว้าให้ฟังได้เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าตามสูตรที่เพิ่นเว้าให้ฟังมานั่นก็ถือค่อนข้างดีเนาะค่ะ ทางช่องก็เลยเอามานำเสนอให้เบิ่งจั่งใดก็ฝากผลงานของอาเปาเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะค่ะอาเปาก็มีหลักร้อยมาให้นำอยู่เด้อจ้าบ่ได้ว่าสิมีแต่สองโตบนล่างบ่ต้องกลับเด้อค่ะมีหลักร้อยมาให้นำอยู่ มาเบิ่งค่ะว่าหลักร้อยของอาเปานั่นสิเป็นตัวใดเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะหลักร้อยของอาเปาเพิ่นให้ศูนย์กับสองมาเด้อจ้าหลักร้อย มักตัวใดก็จัดใกล้ๆมืออาเปาสิมาเน้นให้เด้อจ้าหลักร้อยกับหลักสิบหน่วยจะเป็นตัวไหนตัวเน้นของอาเปาเนาะค่ะเนาะเพิ่นว่าคลิปหน้าขอให้คำนวณดีๆซะก่อนเบิ่งดีๆซะก่อนเพิ่นก็บ่อยากพลาดเอามาลงคลิปแรกเนาะค่ะเพิ่นก็อยากให้ผลงานเพิ่นติดจอ เอฟ ซี ก็สิได้ติดตามช่องเนาะค่ะเนาะทางช่องก็ขอขอบพระคุณอาเปาอีกเทื่อนึงเด้อจ้าที่ได้นำแนวทางมาให้ทางช่องแบ่งปัน เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะนี่แหละค่ะหลักร้อยศูนย์กับสองเนาะค่ะส่วนเลขวิ่งก็คือเจ็ดกับเก้าเนาะค่ะเนาะแคปหน้าจอไว้เนาะค่ะเนาะเราจะเอาให้เบิ่งอีกเทื่อนึงหลักนี่เนาะค่ะเจ็ดกับเก้าตัวเด่นตัวเน้นจับคู่สิเป็นตัวใดนั่นทางช่องสิเอามานำเสนอในคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะอาเปาก็ขอเวลานิดหน่อยเพื่อจะได้คำนวณให้ดีๆซะก่อนมั่นใจคักๆซะก่อนเพราะว่าคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกของอาเปาวิดีโอแรกของอาเปาแล้วก็เป็นงวดที่สองของทางช่องก็บ่อยากให้ผิดพลาดเพราะนะก็อยากให้ได้เต็มที่เลยเนาะค่ะเนาะถูกผิดก็ตามสูตรเนาะค่ะนั่นล่ะค่ะแคปหน้าจอไว้ทะเบิ่งนะจ้ะทางช่องดวงดีกับเลขเด่นนี่ก็ สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเนาะค่ะเนาะกฎของชุมชนเราวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นผู้ชมผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ช่องของเราไม่สนับสนุนการพนันค่ะ แนวทางตัวเลขที่นำมาเสนอนี้เป็นเพียงแนวทางหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ นี่เนาะค่ะเนาะ แคปหน้าจอเรียบร้อยแล้วนะคะ หลักร้อยเนาะค่ะเดี๋ยวทางช่องจะเอาหลักร้อยให้เบิ่งอีกเทื่อนึง หลักร้อยงวดประจำวันที่ สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะค่ะศูนย์กับสองจะจะเน้นตัวใดนั้นทางช่องก็สิเอามาให้เบิ่งในคลิปต่อๆไปเด้อค่ะ ว่าอาเปาเพิ่นสิเน้นตัวใด หลักร้อยเพิ่นสิเอาตัวใดมาใส่กันหลักหน่วยสิบเพิ่นสิเอาตัวใดมาใส่เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะชุด เต็มของอาเปากับหลักร้อยของอาเปาเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะค่ะแคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่งเลยเด้อค่ะ เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะเนาะเบิ่งก็ได้ค่ะเบิ่งไว้ซ้อมๆไปซะก่อนค่ะอย่าฟ้าวลงทุนอย่าฟ้าวเฮ็ดอีหยังใจเย็นๆจ้าทุกอย่างต้องใจเย็นๆพิจารณาซะก่อนช่องดวงดีกับเลขเด่นนี่ก็เป็นช่องน้องใหม่เนาะค่ะเนาะ วิดีโอนี้ก็เป็น วิดีโอแรกของอาเปา งวดนี้ก็เป็นงวดที่สองของทางช่องดวงดีกับเลขเด่นก็ ค่อยๆเบิ่งไปซะก่อนเนาะค่ะใจเย็นๆค่ะเวลายังมีอีกอยู่เนาะค่ะเนาะ จังใดก็ขอฝากผลงานให้เบิ่ง พิจารณาเบิ่งซะก่อนเนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะเป็นผลงานของอาเปาคลิปนี้เฮาก็เว้ากันมาหลายแล้วเนาะค่ะเนาะคลิปหน้าเฮาก็จังพ้อกันใหม่ขอให้ทุกคนมีความสุขเนาะค่ะสุขภาพแข็งแรงทุกคนค่ะโชคดีทุกคนเนาะค่ะสวัสดีค่ะ